สวัสดีครับ พบกับ Xiaomi Pad 6 นะครับ ราคาหมื่นต้นๆ แต่ได้สเปคเนี่ยเรียกว่าดีมากๆในกลุ่มแท็บเล็ตราคาเดียวกันนะครับ ซึ่งนอกจากแท็บเล็ตเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ อย่างเช่น Xiaomi Smart Pen สอง นะครับ ก็เป็นปากกา stylus ที่ทำให้เขียนหน้าจอได้นะครับ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เช่นเดียวกับตัว Smart Keyboard นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยก็คือใช้เป็นเคสก็ได้ แล้วก็มีสกรีนไทยครบนะครับ ราคาเท่ากันครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือใครที่เน้นทำงานนะครับ ก็จะซื้อคีย์บอร์ดก็ได้ แต่ถ้าใครเน้นวาด เน้นเขียน เน้นเลคเชอร์นะครับ ซื้อปากกา อ่า ก็แล้วแต่นะครับว่าจะซื้อแบบไหน แต่ถ้าไม่ต้องการล่ะ นี่เขามี cover ขายนะครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ อันนี้ไม่มีคีย์บอร์ดมีแต่เคสอย่างเดียว แล้วก็พับตั้งได้ ในเซตที่แถมมานะครับเขาก็ให้แต่แท็บเล็ตเนาะกับคู่มือการใช้งานครับ ส่วน wall charge เนี่ยกับสาย ยู เอส บี จะไม่ได้แถมให้ เขามองว่าน่าจะเป็นคนที่ซื้อมือถือใช้อยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยไม่แถมมาเลย คือใช้ wall charge เดิมได้เลยนะครับ เพราะยังไง connector เป็น Type C อยู่ละสำหรับ body เนี่ยถือว่าบางกว่า Xiaomi Pad ห้า นะครับ มี Quad Speaker เหมือนเดิม อ่า ทั้งบนทั้งล่างเลย มีพอร์ต Type C ซึ่ง Type C ตัวนี้เป็น สามจุดสอง ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ต่อพวกอุปกรณ์ต่างๆได้ มีปุ่ม power นะครับ อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ปุ่ม volume ไม่มีช่องใส่เมมหรือใส่ซิมการ์ดใดๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ใช้เยอะผมแนะนำให้ซื้อ สองห้าหก นะ เพราะเพิ่มเมมไม่ได้นะครับ แล้วก็มีจุดเนี่ยสามไข่ปลาเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อพวก smart case อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นกล้องตัวเดียวกับ Xiaomi Pad ห้า นะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วย ก็ถือว่าโอเค body เป็นโลหะ ผมว่างานดีครับ แล้วก็มีให้เลือกถึง สาม สี ก็คือสีฟ้า สีทอง แล้วก็สีดำนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สำหรับหน้าจอก็อย่างที่บอกไปคือเป็นจอ ไอ พี เอส ความละเอียดสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยนะครับ ด้วยขนาดแล้วก็ขอบหน้าจอที่ไม่หนาเนี่ยแสดงผลทำดีมากๆนะครับ และที่สำคัญคือรองรับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จะเห็นว่าการ scrolling หรือการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยโคตร smooth นะครับ อันเนี้ยเป็นข้อดีหนึ่งของ Xiaomi Pad หก เลยที่เหนือกว่ารุ่นอื่นในระดับราคาเดียวกัน
Spring wears its green and colorful clothes. We feel relaxed when we see it, and we like to sit next to it every moment and open our
มาดูซอฟต์แวร์กันนะครับ โดยรุ่นนี้เข้ามากับ Android สิบสาม ครอบด้วย MIUI สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ เช่นเดียวกับรุ่นใหม่ๆของ Xiaomi ที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชันนี้ละ และพบว่าการใช้งานอะไรต่างๆ มันดีขึ้นหมดเลยนะครับ ในเรื่องของความ smooth เรื่องของ ยู เอ็กซ์ รวมถึงพวกบั๊กอะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าแทบจะไม่เห็นไม่เห็นแล้วนะ คือรุ่นก่อนๆเนี่ยมันมีคนบ่นว่า เอ้ย เดี๋ยวมีบั๊กมีอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ในรุ่นที่เป็น MIUI สิบสี่ เนี่ย ปัญหาเหล่านี้น้อยลงมากนะครับ จนแทบจะไม่มีละ ถ้าคุณไม่ไปเรื่องมากเองนะครับ เรื่องสเปคเนี่ยเขามากับ Snapdragon แปดจุดศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า Wi-Fi only นะครับ ไม่มี ห้าจี นะ ก็แอบเสียดายเหมือนกัน เพราะหลายคนเนี่ยก็ถามว่ารองรับ สี่จี รองรับ ห้าจี ไหมนะครับ ก็เป็นรุ่นที่รองรับเฉพาะ Wi-Fi นะครับ ต้องต้องการใส่ซิมเนี่ยก็ต้องไปดูรุ่นอื่นแทนนะ แรม แปด กิกนะครับ แล้วก็มี Extend RAM ได้อีกพอสมควรนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอการใช้งานทั่วไปละ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่คิดมาเพื่อแท็บเล็ตนะครับ อย่างมีตัวนี้มี floating window นะครับที่สามารถเปิดเป็นคล้ายๆเป็น pop up app ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้ามันจะมันจะดีกว่านี้เลย ถ้ามันแบบแบ่งเป็น สี่ หน้าจอได้เนาะ แต่ Xiaomi ทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอีกแบรนด์หนึ่งตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อต่างๆ ตามปกติมีมีแชร์มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพวกฟีเจอร์อื่นให้เลือกใช้งานนะครับ อย่าง gesture เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ ก็มีให้เลือกใช้เหมือนกัน ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ อย่างตัวนี้มันก็ลงแอปอะไรต่างๆ ผ่าน Play Store หรือมีพวกมีวิดีโออะไรต่างๆ ให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ สำหรับเคสที่แถมมาทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือตั้งแบบ trifold เงี้ยประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ เอาไว้แบบจดบันทึกหรือเอาไว้แบบเขียนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นท่าที่หลายคนใช้กันอยู่ละ อีกท่าหนึ่งก็เป็นแบบ เจ็ดสิบห้า องศาอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เหมาะกับการดูหนังดูคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ หรือหาคีย์บอร์ดบลูทูธมาทำงานก็ได้ เผื่อใครที่ไม่ได้ซื้อสมาร์ทคีย์บอร์ดอันนั้นอาจจะแพงเกินไปแบบซื้อปากกาอีกแท่งหนึ่งซื้อสมาร์ทคีย์บอร์ดอีกอันหนึ่งเนี่ยแบบ ห้าพัน นะนะแพงถือว่าแพงอยู่นะครับ ก็หลายคนก็แบบซื้อปากกาแท่งหนึ่งก็พอแล้วที่เหลือซื้อเป็นเคสแบบนี้ แล้วก็หาบลูทูธคีย์บอร์ดมาใช้ก็ได้ สำหรับสมาร์ทคีย์บอร์ดของ Xiaomi ก็ pairing ไม่ยากนะครับ คือมันจะมี สาม ตุ่มอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็น connector นะครับ เมื่อใช้งานมันจะทำการ pairing ให้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งาน พิมพ์อะไรต่างๆ ได้ตามปกติรวมถึงใช้เป็นพวก shortcut อะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถตั้งค่าได้ใน setting นะตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบ ไปทำงานนอกบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวสกรีนอะไรมันก็สกรีนไทยมาครบเลย คือด้วยความที่มันเครื่องศูนย์ไทยอะเนาะ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้แบบใช้คอมไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แท็บเล็ตทำงานนะ แต่ก็ต้องแต่ก็บอกไว้ก่อนว่ามันมีขายครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ เมื่อเราไม่ได้ใช้ก็ทำกันปุ๊บแบบนี้ ซึ่งตัวเคสเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างทนทานดีนะ คือไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็ตัววัสดุก็เป็น พี ยู Leather ทั้งหมดนะครับ สรุปเลยแล้วกันกับ Xiaomi Pad หก นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ต Android ราคาไม่แพงครับ หมื่นบวกลบได้สเปคที่ครบครันเลย จะเป็นเรื่องของบอดี้ที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ กล้อง โฟร์ เค รองรับนะครับ แล้วก็เรื่องของลำโพง สี่ ตัวนะครับ แรงเร็วแล้วด้วย Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของหน้าจอที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ คืออย่าไปเทียบกับพวก สามสี่ หมื่นบาทนะ หลายคนนะเอาไปเทียบกับ Tab เอส เก้า อะไรอย่างนี้ มันคนละราคานะครับ คือตัวเนี้ย หมื่นสองพัน แต่ Tab เอส เก้า สามหมื่น อ่ะอ่ามันคนละราคานะครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน บางคนก็จับแพะชนแกะมั่วไปเลยนะครับอ่าอย่างสเปคต่างๆก็ถือว่าสมราคาดีนะครับ คือมากับตัว MIUI สิบสี่ นะครับ แล้วก็ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เป็นชิปที่ดีนะครับ คือเอาไว้เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี แล้วก็ไม่ร้อนมากด้วยนะครับ แรม แปด กิก ความจุเนี่ยมันเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าใครใช้เยอะผมแนะนำ สองร้อยห้าสิบหก เลย เพราะมันเพิ่มเมมไม่ได้ครับนะใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ของดีนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะอ่าแล้วก็มีออปชันอื่นๆ อย่างที่บอกไปก็คือมีปากกานะครับ มีคีย์บอร์ด มีเคสอะไรต่างๆ ครบเลยสำหรับใครที่ซื้อล็อตแรกก็จะได้เคสแถมฟรีด้วย ได้ wall charge ได้ฟิล์มกันรอยด้วยนะครับ คือไม่ต้องไปซื้อข้างนอกเอง คู่แข่งมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า จาก Huawei ตัวนั้นถือว่าสเปคดีเหมือนกัน แต่ <coughs> มันก็หลายคนก็concern ว่าตัวนั้นไม่มี Google หรือต้องไปลงเอง ฉันทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันทำไม่ยากนะครับ แล้วก็มี Tab เอส หก Lite Tab เอส เจ็ด เอฟ อี ของ Samsung อันนั้นก็เป็นรุ่นเก่าละ ซึ่ง Samsung ก็ไม่ได้ทำรุ่นใหม่ออกมาเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะ ดังนั้นเนี่ย Xiaomi Pad หก ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ แล้วก็มาถูกเวลาด้วย ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับรุ่นรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วหน้าร้านทั่วไปเขาขายรุ่น สองร้อยห้าสิบหก แพงกว่า สองพัน ไม่รวมโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ใครสนใจไปลองเล่นหน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้